ก็สวัสดีครั้งนะครับก็พบกับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้มาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ในมินิเกม Skywars ของ Applecraft Server นั่นเองนะครับ part นี้เป็น part ที่2แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะเล่นและชนะหรือเปล่านะไปติดตามดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับกลับไปอีกรอบหนึ่งเลยครับ เกมเริ่มพอดีด้วย เอาเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว ทันยะนะครับ ยังไงยังไงต้องมีคนใช้โปรแกรมช่วยอยู่ดี ยังวันยังค่ำนั่นเองนะครับ นี่ฮะดีไม่คือก็ดี โอ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเริ่มอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเล่นเกมใหม่กันเถอะดีกว่านะฮะ ไปกลางเลยดีไหม ไม่ก็ โอเคครับ ขอดูก่อนนะว่าเขาไปไหน โอเคเขาจะไปกลางฮะ โอ้ โอ้ เช็ครีฟิลครับ ไปต่อครับ ธนูพร้อมแล้ว โอ้โห มีเลยว่า เดี๋ยวฉัน มาหาแล้วนะ เดี๋ยวได้ของเพิ่มฮะ หุย ธนูมาแล้ว ผมมีธนูแล้ว หลบก่อน น้องหลบก่อนนะ ธนูนี่ ไปไม่ได้ฮะ มีธนูฮะ ยิงดักได้ ยิง กระเด็นได้ฮะ จริงๆ และแถมคอเพชรอยู่ด้วย ดับทองน่าจะไม่ไหวนะ ยิงได้ท่าเดียว ยิงได้ท่าเดียว ยิงตรงนู้น ยิงตรงนู้น ไปไหนน่ะ โอเค ธนูพร้อมแล้ว ดับเหล็กได้มา ของเพิ่มเติม ดับเหล็ก ธนูก่อน โอเค บุกเลย บุกเหรอ บุกเหรอ ไป Goodbye เราเตรียมตัวจับทอง ตึง เฮ้ย ไปอีกแล้ว โอ้ โอ้ย นะฮะ เละไม่เป็นท่าเลยฮะ แหม คำนวณผิดพลาดครับ น่าจะต่ออีกบล็อกหนึ่ง โอเคครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้เฟลครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ